นี่ครับพี่น้องครับนี่แดงจึงคืงเลยทีเดียวครับผมสำหรับนาปรังของเรา ไก่ทองคำแปดเก้าครับ มีแต่คนบอกถึงนะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้เนาะครับผมนี่ เอาครับสวัสดีครับเฮียอุ๊ดครับผม
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับครับครับผมครับก็สวัสดีแฟนคลับแฮปปี้การเกษตรชาแนลทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับ
ครับผม
ก็วันนี้นะครับจากที่ หลายท่านเกษตรกรชาวนาส่วนใหญ่เลยครับสอบถามมาทางอาจารย์ขวัญชัยนะว่าเอ๊ะทำไมแปลกๆรู้สึกว่าช่วงนี้คนสอบถามถึงไก่ทองคำแปดเก้ากัน เยอะมาก
ครับ
ทั้งทั้งที่เป็นช่วงที่ว่าทำปรังสองรอบกันไปแล้วนี่รอบนี้คือคือเขาจะเอาไปทำอะไรกันนะครับก็จะมาเฉลยกันว่าคนที่สอบถามช่วงนี้ก็มีการซื้อการปลูกนี่มันเขาเรียกว่ารุ่นไหนกันหรือว่าปลูกได้จริงหรือหรือไม่นะครับก็ในช่วงนี้นี่เป็นช่วงปลายสิงหานะครับถ้าเป็นนับนับรุ่นนาปรังกันเนี่ยทั่วประเทศเลยก็จะเป็นรุ่นที่สาม
รุ่นที่สาม
ใช่ครับเพราะว่าปรัง
รอบที่สาม
รอบที่สามเพราะว่ารอบที่สองนี่
ครับ
เกี่ยวกันไปประมาณ ต้นต้นเดือนสิงหา
ครับ
นะหรือบางคนอาจปลายกรกฎา
ครับ
นะครับแต่รอบนี้เป็นรอบที่สามเนี่ยเป็นสำหรับพื้นที่ที่เขตน้ำไม่ท่วมครับอาจารย์
อื
นะในใครที่ว่าน้ำไม่ท่วมน้ำไม่เอ่อแล้วก็มีน้ำทำนาปรังเนี่ยเขาก็จะทำต่อเนื่องเลยโดยอย่างทางภาคกลางในพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมนะครับ
ม ครับ ครับ
ก็จะทำได้ส่วนทางอีสานนี่ก็มีบ้างประปราย
ครับ
แต่ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับอาจารย์ที่ต้องการ
ครับ
ทำเพื่อเก็บขยายพันธุ์ไว้แล้วก็เอาไปปลูกไว้ในตอนนาปรังรอบแรกก็คือช่วงประมาณเดือนธันวามกรา
โอ้เอาไปทำเพื่อที่จะเอาไปทำพันธุ์
อ่าอีสานเราเรียกว่าทำแนว
ใช่ไหม โอ้เอาเอาไปเฮ็ดแนว
อ่าทำแนวครับอาจารย์ครับใช่ครับเพราะว่า
อืมเอาไปเฮ็ดแนวโอ้ ครับผม
สายพันธุ์ไก่ทองคำแปดเก้าของแท้นะที่เป็นไก่ของนำแปดเก้าของแท้นี่เขาสามารถเก็บทำพันธุ์ต่อได้อีกหนึ่งครั้ง เราจะไม่อยากให้เก็บมากกว่านี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะถอยไปสู่พันธุ์พันธุ์พ่อพันธุ์แม่ซึ่ง
อ๋อ ครับ
เรื่องของผลผลิตอาจจะไม่ได้เต็มที่เหมือนรุ่นแรกกับรุ่นสองนะครับ
แสดงว่ารอบ
ที่มาจากบริษัท
แสดงว่ารอบนี้รอบที่สามนี่ก็ แต่ละพื้นที่นี่ก็ไม่เยอะหรือหรือยังไงฮะ
อ่าก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ครับอย่างทางภาคกลางกับเหนือล่างเนี่ยในพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมเนี่ยก็ทำเต็มที่เลยครับอาจารย์
ทำทำเต็มที่ปกติ
อ่าปกติเลยครับทำเต็มที่น้ำไม่ท่วมนะครับแต่ภาคกลางส่วนใหญ่ที่อยู่ริมน้ำชีเนี่ยซึ่งเป็นเขต
เออ อ่า
นาปรังเนี่ยน้ำจะท่วมก็จะมีบางท่านเกษตรกรบางท่านที่มีที่ดอนที่อะไรที่แบบน้ำไม่ท่วม
เออครับ
ก็เอาไปทำเป็นแนวกัน
เอาเอาไปทำเป็นแนวเออ
อ่า เพราะว่าที่เขาเลือกไก่ทองคำแปดเก้าก็ได้รับการพิสูจน์มาแล้วนะครับในในทั่วประเทศเลยก็ประมาณ สามถึงสี่ ปีเนี่ย โดยเฉพาะทางภาคอีสานก็คือในหน้าหนาวเนี่ยซึ่งสายพันธุ์ข้าวที่เลือกใช้เนี่ยเราต้องเป็นพันธุ์ที่ต้านหนาวครับอาจารย์
อืม
แต่ไก่ทองคำเป็นเก้าเนี่ยได้รับการพิสูจน์แล้วไม่ต่ำกว่าสองไอ้สามถึงสี่ปีแล้วนี่ว่า ไม่กลัวหนาว
ไม่กลัวหนาว
อ่าไม่กลัวหนาวอุณหภูมิลบไออุณหภูมิระดับสิบองศาเนี่ยก็ทนมาแล้วนะผ่านมาแล้วออกรวงได้สุดเหมือนเดิมนะครับก็เลยทำให้เกษตรกรทางอีสานนี่มั่นใจเกี่ยวกับความทนหนาวแล้วก็เป็นข้าวอายุสั้นที่น้ำหนักเยอะ
เออ
นะไก่ทองคำแปดเก้านี่ในนาปรังรอบแรกนี่น้ำหนักนี่ถ้าดูแลกันดีๆตามคำแนะนำเดี๋ยวเราจะออกคลิป
ครับ ครับ
ผ่านแฮปปี้อีกรอบหนึ่ง
ครับ
ว่าจะทำยังไงให้ได้ได้ละตันสองจนถึงตันหกกันครับก็เลยทำให้เป็นเหตุผลทำให้เกษตรกรหลายท่านที่เตรียมจะปลูกพันธุ์นาปรังรอบแรกเนี่ยตอนนี้บางท่านนี่เริ่มซื้อไปทำแนวกันแล้ว
ครับ
นะด้วยคุณสมบัติแล้วก็ได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่าทนหนาว ผลผลิตดีต้นเตี้ยต้นแข็งแตกแตกกอดีระแงะจับถี่
เอาแล้วก็วันนี้ครับผมมีพี่น้องจากแฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นครับ มีพี่น้องได้สั่งจองกันเข้ามาครับเฮียครับ
ครับผมครับ
ไปพบกับทีมงานแฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นได้เลยครับผม
อ่าได้เลยครับพอดีครับสวัสดีครับคุณรัฐครับ
อ้าวครับผม อ้าวครับผม
ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ ก็วันนี้นะครับทางแฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นอยู่ตอนนี้ก็มาเอานะฮะไก่ทองคำแปดเก้า
ใช่ใช่เอาเกียร์กระสอบ
ค่ะ
อ่าครับ
ครับคุณรัฐครับผม
ห้าสิบกระสอบค่ะ
ห้าสิบกระสอบนะครับ ไว้สำหรับพ่อพี่น้องป้องปลายเนาะ
ค่ะ
ในการที่จะใส่ช่วงไหนเนาะเนี่ย
อ่าช่วงนี้เลยค่ะอาจารย์
ช่วงนี้เลยเนาะ
ค่ะสำหรับเกษตรกรที่สิเอาไปเฮ็ดแนวไหมค่ะ
เพจเนี้ยคือกันบ่
ค่ะไปเฮ็ดแนวคือกันค่ะ
ปาดพ่อพี่น้องครับ
อ่าก็คือเอาไปเฮ็ดนี่ก็คือผู้ละไร่สองไร่ไปถ่ายเฮ็ดแนวค่ะ
เออเออ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการที่จะไปทำรอบ รอบใหญ่เฮีย
ค่ะ
อ่าใช่ครับเป็นรอบนาปรังรอบแรกของปีหกห้าทับหกหก
เออ ปกตินี่เดือนไหน
อ่าก็จะเฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณเดือนธันวา
อีสานเรา ธันวาเนาะ
นะของปีหกห้านี้นะครับเรา
เอานาปีออก
อ่านะก็คือหลังจากเราเกี่ยวข้าวนาปีประมาณเดือนพฤศจิกา
อืมอืม
แล้วกลุ่มที่อยู่ในเขตชลประทานมีน้ำทำนาปรังต่อเนี่ย
ครับ
ก็ประมาณเดือนธันวาก็จะปลูกกันเป็นชุดใหญ่เราเรียกว่าเป็นนาปรังรุ่นที่หนึ่งทั่วประเทศเลย
รุ่นที่หนึ่งรอบที่หนึ่งเนาะครับเฮีย
รอบที่หนึ่งของประจำปีเลยมันจะคล่อมนิดหน่อยอันนี้ทั่วประเทศเลยครับอาจารย์
แต่ แต่ว่ารอบนี้รอบทำแนว
รอบนี้ส่วนใหญ่เลยนะที่ที่ขายออกไปนี่จะซื้อไปทำแนวกันเพราะว่าบางท่านเนี่ยอยากจะลดต้นทุนหน่อยโดยเฉพาะท่านที่ทำนาเป็นร้อยไร่เนี่ยโอ้จะซื้อหมดร้อยกระสอบอีกก็กลัวว่าต้นทุนมันจะแพงหน่อย
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ก็เลยไปซื้อสักหนึ่งสอบถึงห้าสอบ
ครับ
ค่ะ
นะแล้วก็เก็บทำแนวแล้วก็ตากไว้พอเดือนธันวาเดือนมกราก็เอาไปปลูกต่อเพื่อประหยัดต้นทุนลงมาหน่อยนะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าครับ
เอาคุณรัตนะครับเอาสำหรับพ่อแม่พี่น้องปอกปลายนะครับที่อยู่แถวขอนแก่นนะครับแล้วก็ใกล้พื้นที่จังหวัดขอนแก่นนี่ฝากเบอร์โทรหน่อยแฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับอ่าผู้ใดที่สนใจนะคะไก่ทองคำแปดเก้านะคะก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์เก้าแปดห้าหกสี่ห้าสองสี่สองแฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นค่ะ
เอาครับขอขอบพระคุณคุณรัฐครับแฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
และขอขอบพระคุณเฮียอู๊ดครับผมคร
ครับขอบคุณครับครับผมคัรับครับ
บผมเอาครับพี่น้องครับไก่ทองคำแปดเก้าของเรานะครับรอบนี้ครับรอบทำแนวเนาะ หรือบองชันพอให้พี่น้องป้องไปอยากสิเตรียมความพร้อมไว้นะครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกา ธันวานะครับผมอยากสิเอาไปใส่เอาไปเตรียมความพร้อมเอาไว้ ย่านบ่มีสำหรับช่วงนั้นเนาะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ นะครับ และก็ ศูนย์ หก ห้า ครับ ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า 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 นะครับสำหรับสาขามหาสารคามเนาะและสาขาขอนแก่นหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก สี่
ห้าสองสี่สอง
ห้า สอง สี่ สอง ครับผมเอากับประสานกันเข้ามากันแล้วกันนะครับผมเอาครับตอนนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาเหลือบ่กี่กระสอบเด้อนะครับอ่าพ่อพี่น้องป้องไปนะครับ ทั่วประเทศไว้วางใจเนาะครับนี่เนาะเอาสำหรับวันนี้ครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร พร้อมกับเฮียอุ๊ดนะครับ พร้อมกับทีมงาน พร้อมกับสาวรัฐแฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นนะครับ ขอลาพาจากพี่น้องป้องไป ไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม ไก่ทองคำแปดเก้านะครับ แดงจึงคืงเลยทีเดียวครับผม